สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่103นะครับ103นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จเนื้อผงนะครับ ลงรักปิดทองมานะครับนี่ครับ สมเด็จเนื้อผงลงรักปิดทองมานะครับ รักเก่าแห้งร่อนแล้วนะครับ มีมวลสารนะครับ หมายเลข2ครับเป็นสมเด็จบางคนพรมนะครับ พิมพ์เส้นได้นะครับ อันนี้ก็มีรอยลงรักปิดทองมาเหมือนกันนะครับ รักทองหลุดร่อนออกไปแล้วนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นสมเด็จนะครับ วัดเกศชัยโยนะครับ พิมพ์ทรงกลมจัดครับนะครับ มีรอยเนื้อหลุดมีรอย ซอกแขนคมลึกนะครับ เก่านะครับในเนื้อเก่านะครับ หมายเลข4นะครับเป็น รูปหล่อเท้าจตุคามนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับเนี่ย รูปหล่อเท้าจตุคามนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เรียกว่าเป็นกระไหลเงินหรือเนื้อเงินนะครับเนี่ยได้มาแบบนี้นะครับ200 บาทเหมือนกันครับ หมายเลข5นะครับ เป็นพระปิรันนะครับ พระปิรันเนื้อผงนะครับเนี่ย พระปิรันเนื้อผงนะครับหมายเลข5นะครับ หมายเลข6นะครับ เป็น พระรอดเนื้อดินนะครับ เนื้อดินนะครับ เป็นพระรอดนะครับ เนื้อออกสีแดงนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับเนี่ย ครับกูคาบดินนะครับ ต่อไปหมายเลข7นะครับเป็น เหรียญนามปีนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปวัวตอกโค้ดนะครับด้านหลังเป็นหนุมานนะครับเป็นเหรียญนามปีนะครับ จตุคามนะครับเนี่ย หมายเลข8นะครับเป็นพระลีลาเก่านะครับเนี่ยครับ มีคล้ายๆคราบลาดินนะครับเนี่ยครับ หมายเลข8นะครับ คล้ายๆคราบลาดินนะครับเนี่ย เก่านะครับ หมายเลข9นะครับเป็น ขุดสะหลวงพ่อเผือกนะครับ ดูครับดูเนื้อนะครับเนี่ย เนื้อหาเก่านะครับขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ องค์นี้คมชัดนะครับเนี่ยหน้าตาติดชัดเจนนะครับ หมายที่10นะครับเป็นพระวัดกระชายนะครับ เป็นพระวัดกระชายเนื้อดินนะครับอยุธยานะครับ อันนี้ด้านหน้าลงรักปิดทองมานะครับเนี่ยครับ เป็นวัดกระชายเนื้อดินนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นพระผงนะครับเป็นพระปิดตาครับเนื้อผงนะครับ สายใต้นะครับ เข่าออกยาวๆนะครับปิดตาเนื้อผงสายใต้นะครับ หมายเลข12นะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมนะครับ หลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลข13เป็นนารายณ์ทรงปืนนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับพิมพ์นารายณ์ทรงปืนครับเนี่ยครับ ไม่ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ไม่ใหญ่นะครับมีคราบ กุคราบดินนะครับตามซอกพระนะครับ เลข14นะครับเป็น จอบหลวงพ่อไปนะครับ กับเก่านะครับมีเนื้อเกินนะครับมีรอย ตะไบนะครับมีการติดตะไบนะครับ มีรอยบล็อกแตกนะครับ จอบหลวงพ่อไปนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ สภาพใช้มานะครับเนี่ย หมายเลข15นะครับ หมายเลข16เป็นเบี้ยแก้นะครับนะครับเบี้ยแก้ ลงรักถักเชือกนะครับ เบี้ยแก้ลงรักถักเชือกนะครับหมายเลข16นะครับ หมายเลข17นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับ หนังโรยแร่นะครับ หมายเลข18นะครับเป็นพระปิดตา ยันยุ่งนะครับเนี่ยเป็นเนื้อเมฆพันธ์นะครับหล่อโบราณนะครับเนี่ยครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับนี่ครับ ปิดตายันยุ่งนะครับเนี่ย หมายเลข19นะครับเป็น พระพรหมนะครับหลวงปู่ดูนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูนะครับนี่ครับนี่ได้เรามี คล้ายรอยจานเป็นรูปดาวนะครับก็มียันนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ ติดอะไรมา เป็นเนื้อผงนะครับ20นะครับเป็นพระปิดตาจักรจันทร์นะครับ พระปิดตาพิมพ์จักรจันทร์นะครับ เอี่ยมวัดหนังนะครับเนี่ยครับ จะออกย่นๆนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพิมพ์จักรจันทร์นะครับ หมายเลข21ครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วห่วงเชื่อมนะครับ สวยคมชัดนะครับ หมายเลข22นะครับเป็นกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับมี เกศานะครับเป็นพระกลีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับ มีเกศานะครับ เป็นเนื้อแค่ผงน้ำมันนะครับเนี่ยครับ23นะครับเป็น พระคงนะครับ พระคงเนื้อดินนะครับ ตรงนี้คล้ายๆลงรักมันครับพระคงนะครับเนื้อดินนะครับ24นะครับเป็นพระปิดตานะครับหล่อโบราณนะครับเนี่ย เก่านะครับ ครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ นะครับแล้วก็มาแปะนะครับเนี่ย แบบนี้ตัดโชว์ด้านล่างนะครับ ตาเก่าครับ หมายเลข25ก็เป็นพระปิตาเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นกระพัดเก่าๆนะครับนี่นะครับ26นะครับเป็นปิดตานะครับหกโต๊ะนะครับ มีเกศานะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะมีเกศาฝังตะกรุดนะครับ27นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อพักนะครับวัดบึงทองหลางนะครับเนี่ยครับ เป็นพระปิดตา หล่อนะครับเนี่ยครับ มีตะไบนะครับเป็นโลหะเก่านะครับ28ครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงปู่ดูนะครับมี ปั๊มหมึกไว้ด้านหลังครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกนะครับ หลวงปู่ดูนะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ดูนะครับ29นะครับเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ มียันครูหลวงพ่อกวยอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นแหวกม่านนะครับ เนื้อผงนะครับ30ก็เป็นแหวกม่านนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับ แหวกม่านเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะครับ31นะครับเป็นตลับสีผึ้งนะครับเนี่ย มีพระปิดตาท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีอะไรข้างในครับผมดูนะครับ เป็นเงินนะครับเนี่ยเป็นด้านหน้าเป็นรอห้านะครับ เป็นเงินลงยานะครับ เป็นเงินนะครับนะครับ สวยนะครับ นี่ครับลงยาปานี่นะครับนี่700 บาทนะครับ32ก็เป็น หลวงปู่เอี่ยมนะครับเอี่ยมเงินนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เอี่ยมเงินแบบโบราณนะครับ นี่ก็700 บาทนะครับ จะมี2รายการท้ายนะครับ รายการละ700 บาทนะครับ สนใจนะครับ 084 903 7676 ครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ คนค้นพระนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ